สวัสดีครับวันวันนี้ พบกับช่องขอเวลาแป๊บเดี๋ยวแว้บมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา จูนเก็บรถ น้องกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า led ก่อนอื่น เราก็ เปิด โปรแกรม จูน Pro อาร์ ที ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ เราก็นำไฟล์ เอ็กซ์ ดี เอฟ กับไฟล์บินมานะครับ ตัวนี้ คือ เอ็กซ์ ดี เอฟ ส่วนตัวนี้คือไฟล์บิน แต่นี้เป็น ไฟล์ standard อันนี้เรา รถคันนี้เราเคยจูนแล้วมันมีข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็ มันมีไฟล์ที่เราเก็บไว้อยู่แล้วก็จะเอาไฟล์เก่ามา เพราะคันนี้มันแค่ จูนจูนเก็บไม่เอาเดินหอบแล้วก็ เก็บอาการรถอีกนิดเดียว แล้วก็นำไฟล์เก่ามา ตัวนี้คือไฟล์บิน เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า บินไฟล์ แล้วก็ กดลากเข้ามา ในช่อง ขาวๆเนี่ย ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับว่าตรงนี้เปลี่ยนไปเป็น ตลับเกมตุมตามสามแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาตารางมันมาใส่ ก็คือ เอ็กซ์ ดี เอฟ นะครับ เอ็กซ์ ดี เอฟ ก็คือตารางนั่นแหละ แล้วก็คลิกขวาเลือก Copy อ้าว <laughs> เหมือนจะกดผิด ไม่ต้อง Copy ก็ได้ครับ คลิกซ้ายแล้วลากเข้ามาเลย ปึ๊บ วางเข้าไป แค่นี้ตารางมันก็มาแล้ว ทีนี้เราก็ ขยายจอใหญ่ ต่อไป เราจะมาดูตารางกันนะครับ กดตรงนี้ ดับเบิลคลิกสองทีอ่า ก็จะมี อีพวกนี้ออกมา อันบนก็รอบคันเร่ง อันที่สองก็รอบเครื่อง อันที่สาม น้ำมันเกียร์ว่าง เกียร์ N อันที่สี่น้ำมันเกียร์หนึ่งถึงสี่ อันนี้ อันที่ห้า ไฟเกียร์หนึ่ง ถึงเกียร์สี่ ไฟเกียร์ว่างเกียร์เดียว อันนี้ก็ไฟเกียร์ว่าง ร้อยยี่สิบห้าจะมีไฟ เนี่ย ไฟแบบเนี้ย สามอัน จะไม่เหมือนยี่พวก เอ่อ เอส สี่ เอส สี่ จะมีไฟแค่สองอัน แค่หนึ่งถึงสี่แล้วก็เกียร์ว่าง แต่ เอส ห้า มันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แต่โดยปกติแล้วเราจะไม่ได้ไป ทำอะไรมันอยู่ละ ไอ้ไฟตัวเนี้ย เนี่ย ที่มันเป็นสามสิบ ที่ตัวเลขมันเป็นสามสิบทั้งหมดนะปกติเราจะไม่ได้ไป จูนไปอะไรมันอยู่ละ แล้วก็ปิดไป หรือบางคนไปจูนก็ไม่รู้นะ มันแล้วแต่คนเนาะ แต่ผมไม่ได้ไปยุ่งนะ ต่อไปเราจะมาจูนเก็บ คันนี้มันเดินหอบ ผมตั้งเดินหอบไว้ การเดินหอบก็คือการลดน้ำมันแค่นั้นเอง ทำให้ เนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ย เห็นไหมพอรอบเครื่องพันหก น้ำมันสองจุดห้า ตรงนี้พันห้าน้ำมันสามจุดหก พอน้ำมันมันต่างกันเยอะมัน ก็เลยทำให้ รอบเครื่องเรามันเดินหอบ สมมุติถ้าเราจะทำเดินหอบก็ ลาก คลิกเมาส์แช่ไว้ คุมมาสักประมาณนี้ก็ได้เหมือนเมาส์ผมไม่ค่อยดีอะ โอเคคุมมาเสร็จ คลิกตรงนี้ Fill W value สมมุติเราจะใส่สัก หนึ่งจุดแปด เราก็กด ตรงนี้เลยครับ อ้าวมันคุมไม่ได้นี่หว่า นี่ ต้องคุมอย่างนี้ กด ปุ๊บน่ะตัวเลขก็จะเป็นพันแปดเหมือนกันละ แค่นี้มันก็จะหอบละ แต่ถ้าเราจะเลิกหอบเราก็ ใส่น้ำมันให้มันเหมือนเดิม อันนี้ผมจะใส่ประมาณ สาม จุดหก เหมือนกันไปเลยนะ ใส่ไปจนถึง สองพันห้าร้อย รอบนั่นแหละ สาม จุด หก ศูนย์ศูนย์ โอเค มันก็จะเหมือนกันแล้ว ตอนนี้รถเราก็จ่ายน้ำมันอยู่ต่ำสุดที่ สามจุดหก ที่ สองพันห้าร้อย รอบ ในช่วงเนี้ยยังไงรอบมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว ต่อไปผมจะเฉลี่ยเป็น ให้น้ำมันมันค่อยๆลดลง ตัวนี้ผมจะเอาสัก สามจุดสี่ แล้วก็สามารถเอาเมาส์คลิกที่ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย เราสามารถพิมพ์ตัวเลขใส่ได้เลย สามจุดสี่ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้เราจะเอาสัก สามจุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้สัก สองเจ็ด สองจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วนตรงนี้สัก หนึ่งจุดห้าหกศูนย์ ตัวเลขอันนี้แล้วแต่เราจะใส่นะครับ แล้วแต่เราเลย ใส่แล้วก็ลองสตาร์ทดูอาการครับ ไม่มีผิดถูก เสร็จปุ๊บเราก็ เราจะ copy หน้านี้ ไปใส่อีกหน้าหนึ่ง ไปใส่เนี่ย น้ำมันเกียร์หนึ่งถึงสี่เนี่ย เราก็เปิด เปิดน้ำมันเกียร์หนึ่งขึ้นถึงสี่ขึ้นมา ปึ๊บ คลิก เอาหลบไปนิดนึง แล้วเราก็จะก๊อปหน้าแรกมา แล้วก็คลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ ปึ๊บ คลิกซ้าย คลิกขวา Copy ถ้าเราคลิก คลิกอีกตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย มันจะ Copy ทั้งหมด ปึ๊บ แล้วก็คลิกอันนี้ขึ้นมา คลิกพื้นที่ว่าง ปึ๊บ คลิกขวา พาสวาง แค่นี้ตัวเลขมันก็จะเหมือนกันแล้วนะครับ สามห้า สามห้า อืม โอเคนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็เซฟ ต่อไป จะพามาดูไฟครับ คราวนี้ไฟผม เคลียร์ไปแล้ว ตั้งแต่ตอนจูนทีแรก อันนี้ไม่ไม่ใช่ไฟเดิมละ อันนี้เราจะไม่ยุ่งกับมัน เพราะเราแค่เอาเดินหอบออก ก็ปิดไปเลย เสร็จปุ๊บ เลือกที่ไฟล์ Save bin as ห้ามเขียนว่า save bin นะครับ ถ้าผิดปุ๊บเนี่ยมันจะเอา เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเราเซฟตรงเนี้ยมันจะ เอาไฟล์ที่เราเขียนใหม่เนี่ย ทับ ทับไฟล์ต้นแบบเลย ไม่ได้นะครับ ห้ามลง ต้อง save bin as เท่านั้น ปึ๊บ เซฟไว้ที่ไหน เซฟเป็นแบบไฟล์ bin อันนี้เราก็เปลี่ยนชื่อ ไม่ให้ชื่อมันซ้ำอันเก่า ปึ๊บ เซฟเป็นไฟล์ bin โอเค เซฟ ปั๊บ แค่นี้เอง เซฟเรียบร้อย แล้วก็เอาจูนโปรลบ ตอนนี้ไฟล์ที่เรา เพิ่งแก้ไปก็มาอยู่ที่เดสก์ท็อปละ อยู่ตรงนี้ ไฟล์ bin เอ้ย ไม่ใช่ดิ นี่ตัวนี้ ต่อไปเราจะไปจูนกันแล้วนะครับ เอ้ย เราจะทำการโยนไฟล์ ใส่ตัวรถกันละ แล้วก็เปิด Honda อี ซี ยู ขึ้นมา นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ เมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วก็ เสียบสายจูนครับ เข้า ยู เอส บี โอเค พอแล้วเสียบไปมันจะขึ้นตัวหนังสือตรงนี้ อย่างนี้แปลว่าสายเชื่อมต่อกับโปรแกรมละ ถ้าไม่ขึ้นก็ปิดเปิดโปรแกรมแล้วลองเสียบสายใหม่ ต่อไปเราให้เราเลือกที่ Y ตัวนี้เห็นไหมครับ จุดตัวเนี้ยมันเปลี่ยนไปนะ เราเลือกอันไหนก็ จุดก็จะอยู่ตรงนั้น ปึ๊บ จากนั้นอีตรงช่องเนี้ย ที่เขียนว่าไฟล์เนี่ย แล้วก็ลากเคอร์เซอร์เมาส์มา กดที่จุดไข่ปลาตรงนี้ เลื่อนหาไฟล์ที่เรา เขียนไปเมื่อกี้ที่เราแก้ไปเมื่อกี้ นี่ตูมตามตลับเกมสี่ ที่ผมเพิ่งเขียนไปเมื่อกี้ เลือกปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ Open ต่อไป มันเป็นไฟล์หกสิบสี่รหัสมัน ผมทำบ่อยผมจำได้แล้วก็กด ใส่ตัวเลข แปดพัน ตรงนี้ให้เมาส์คลิกก่อน ปึ๊บ แล้วก็ ใส่ศูนย์ โอเค ต่อไปเราจะ เสียบสายจูนเข้ากับตัวรถนะครับ ตุ้ม ถือกล้องให้หน่อยครับ <laughs> ตัวนี้ โอเค เสียบเสร็จก็ลองเปิดสวิตช์กุญแจ เห็นไหมครับ ถ้าไฟตรงนี้ขึ้นสีเขียว แสดงว่า สายเชื่อมต่อแล้ว จากนั้นเราก็ เลือก ปึ๊บ รอแป๊บเดียว จับเองนี่แบบบุมีความนิ่งอ่ะ เนี่ยครับขั้นตอนนี้กำลัง โยนไฟล์ครับ ไม่นานครับ ในระหว่างนี้คือ ไฟแบตรถห้ามหมด สายห้ามหลุด ถ้าหลุดคือกล่องหลับไปเลยครับ โชคดีหน่อยอาจจะกู้คืนได้ถ้าโชคไม่ดีก็ หลับไปเลย ตัวเลขตรงเนี้ย เนี่ยที่เขียนว่าเลขเจ็ดเนี่ย เห็นไหม นี่คือจำนวนครั้งที่เรา remap นะครับ อันนี้คือเรา รีไปแล้วเจ็ดครั้ง กล่องทุกตัวที่ remap ไปมันจะมีประวัติการรีหมด ตกอีกแล้วมั้งฝน
ไปเรียน วันนี้มือสุดท้าย
อืม White Compress Result โอเค ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า มันบอกว่าการเขียนดีมาก เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสีฟ้าอยู่ เนี่ย อย่าเพิ่งสตาร์ทรถ ถ้าสตาร์ทรถปุ๊บกล่องหลับไปเลย ให้เราปิดกุญแจก่อน โอเค ทีนี้ก็ลองสตาร์ทรถดูอาการครับ เราดูรอบเครื่องได้ที่โปรแกรม Remap เลยครับ ดูที่ Data Logging ตรงนี้ อาร์ พี เอ็ม คือรอบเครื่อง ที พี เอส Sensor คือเปอร์เซ็นต์คันเร่งครับ Injection Duration คือ ระยะเวลาในการฉีดน้ำมันของหัวฉีด อีกตัวล่างสุดนี่คือ เปอร์เซ็นต์ในการทำงานของหัวฉีด
ฮะ รู้อีกว่าห้ามก็รู้
เห็นไหมครับ คันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเยอะ อันนี้เราแค่มา เอาเดินหอบออกเฉยๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรละ จบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ